บทนี้ก็จะเป็นบทสุดท้ายนะครับของ CD ทั้งหมดที่เราได้ศึกษากันมานะครับทั้ง 4 แผ่น นะครับเราก็ จะ มานั่งสรุปและทบทวนกันว่า สิ่งที่เราต้องใช้ในการวิเคราะห์มีอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่หลังจากที่เราสรุปแล้วเรารวบรวมความคิดของเราแล้ว นะครับเราก็สามารถเลือกลงทุน หุ้นตามแบบที่เราได้ศึกษาขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะ มาดูว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง ขอแนะนำอันนี้นะครับ สิ่งที่เราต้อง จำให้ขึ้นใจและจินตนาการเป็นภาพออกมาให้ได้ว่า รูปแบบกระทิงมันจะเป็นแบบทางซ้ายนะครับ รูปแบบหมีจะเป็นแบบทางขวาคือ จุดยอดมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับรูปแบบกระทิงจุดยอดจะมาอยู่ทางขวา นะครับรูปแบบหมีจุดยอดจะมาอยู่ทางซ้ายนะครับ ของสัดส่วนของกราฟถ้าเราแบ่งครึ่ง จาก จุดต่ำสุดทั้งสองฝั่ง นะครับ ถ้าจะเป็น pattern แบบนี้เราก็ต้องระวังว่าจะลงทุนยังไง แล้วแบบนี้จะลงทุนยังไงนะครับถ้าเป็น แบบกระทิงเราจะปลอดภัยในการที่มันจะเรียงตัวขึ้น นะครับแต่ถ้าเป็นแบบหมีเกิดการกระชากขึ้นมาแรงๆแบบนี้ เราโปรยลงมาเรื่อยๆเราก็ต้อง รู้ว่าเราควรจะออกตัวตอนไหนและขายหุ้นออกตอนไหนนะครับแล้วรับตอนไหน นะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาสู่การ วิเคราะห์ของเรานะครับจากกราฟจริงๆนะครับ เงื่อนไขการเข้าซื้อนะครับอย่างที่พูดกันบ่อยๆก็คือราคาหลุดกรอบโบลิงเกอร์มา RSI ต่ำกว่า30นะครับพูดซ้ำให้จำขึ้นใจ นะครับแล้วก็เงื่อนไขการซื้อได้ราคาที่ดีก็คือว่า เมื่อ ราคาได้เกาะเส้นค่าเฉลี่ยมาเรื่อยๆ แล้วเกิดการทิ้งตัวของราคาลงมาแรงๆแล้วหลุดกรอบลงมาเนี่ย เราก็เสี่ยงที่จะเข้าซื้อได้นะครับ แล้วก็เมื่อซื้อไปแล้วเราก็มีรูปแบบการเช็คนะครับว่า มันจะขึ้นหรือลงต่อก็โดยการใช้ การติดตามราคาหุ้นโดยใช้เส้นค่าเฉลี่ย60นาทีนะครับ เพื่อส่งผลไปถึงระยะ day นะครับถ้าเกิดว่าเส้นค่าเฉลี่ย ระยะ day คือ5วันตัด10วันขึ้นไปได้นะครับก็เป็นอันที่ว่าเราก็สามารถถือหุ้นตัวนี้ได้ ไปจนกว่า RSI จะถึง70นะครับราคาหลุด ทะลุกรอบโบลิงเกอร์ด้านบนไป หรือ เส้นค่าเฉลี่ย5วันตัด10วันลงมาเราก็จะขายออกไปก่อนไม่ว่าเงื่อนไขใดถึงก่อนเราก็จะทำมันนั้นนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการซื้อที่ดีนะครับก็คือต้องรอให้สัญญาณ indicator confirm ด้วยคือ RSI ตัดขึ้นนะครับ MACD ตัดขึ้นนะครับแล้วก็ DI บวกตัด DI ลบขึ้นไปด้วยแบบนี้นะครับจะเป็นการ confirm ขาขึ้นนะครับถ้าเกิดว่า indicator ทุกอย่าง confirm และ overlay ต่างๆก็ confirm ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราซื้อ บริเวณที่ต่ำสุดไม่ทันนะครับแล้วก็จะมีวิธีการเข้าซื้อโดยใช้ เทคนิค W and M นะครับที่เราได้ศึกษากันมาแล้ว นะครับถ้าจะเป็น W ก็คือ แปลงให้เป็นเส้นนะครับแล้วก็ดูเงื่อนไขตรงที่เป็น W นะครับตัดขึ้นไปนะครับซื้อตรงที่มัน เป็น channel breakout ขึ้นไปแบบนี้นะครับที่ breakout ขึ้นไปแบบนี้ นะครับหรือว่าเป็นกรอบใหญ่แบบนี้ก็คือ จุดที่ break W เป็นตัว W นี้ขึ้นไป ก็จะเป็นจุดเข้าซื้อนะครับถ้าสัญญาณต่างๆ confirm ด้วยนะครับ หรือไม่ก็ใช้เทคนิค 1 2 3 ในการตั้งรับนะครับว่าถ้าซื้อตรงจุดที่ต่ำสุดไม่ได้แล้วมันขึ้นไปแล้วก็มารอที่ 61.8% นะครับถ้ามันหลุดราคา low เดิมลงไปก็ขายทิ้งไปก่อน นะครับโดยเราก็ต้องเฝ้าดู indicator ต่างๆด้วย นะครับ หลังจากที่รู้ pattern เป็นแล้วนะครับแล้วก็ มีกลยุทธ์ในการลงทุนแล้วการลงทุนก็เป็นสิ่งสำคัญการให้น้ำหนักการลงทุนแต่ละจุดนะครับ แต่ละราคาก็จะเป็นเรื่อง ที่ ต้องพิจารณานะครับในซีดีนี้ก็จะมีบอกเรื่องการลงทุนแบบสามเหลี่ยม หรือการไปลงทุนแบบพอร์ต margin นะครับเพื่อให้ ได้ประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ให้ ได้รับ การทำกำไรได้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ว่า ก็จะมีความเสี่ยงแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องดูให้เป็นจริงๆศึกษาให้ดีจริงๆก่อน จึงจะลงทุนแบบ margin ได้นะครับเราก็พูดถึงการใช้ ไฟโบนัชชีนะครับในการ ใช้เป็นตัวช่วยในการวัดนะครับ แบบนี้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ เอาใช้สำหรับในการขายเวลาจะขายหุ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูอีกทีก็ได้ครับ Pattern ดู Pattern ที่เป็นรูปแบบ W ก่อนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ITD นะครับจุดที่ เริ่มต้นเข้าซื้อนะครับเมื่อ RSI ต่ำกว่า 30 นะครับ บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นรูปแบบ W เราก็เข้าซื้อไปนะครับตรงนี้ที่ต่ำกว่า 30 แต่ตรงนี้มันจะประมาณ 30 พอดีแต่เกิดรูปแบบ W ยกตัวขึ้นนะครับแล้วก็เข้าซื้อที่จุดนี้นะครับดูครับตรงนี้เกิดการ confirm ของสัญญาณทุกอย่างนะครับว่าเส้นค่าเฉลี่ย 5 วัน ตัด 10 วันขึ้นไปด้วยนะครับ RSI ตัดขึ้นด้วย นะครับเป็นตัว W ด้วยนะครับและ DI บวกตัด DI ลบ MACD ตัดขึ้น นะครับแล้วก็เป็นจุดที่เข้าซื้อที่ดี ครับ RCL ก็เหมือนกัน นะครับก็จะเป็นตัวอย่าง ที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้ นะครับ ก็เป็นตัว W ขึ้นไป นะครับแล้วก็ indicator ทุกอย่างก็ confirm นะฮะ DI บวกตัด DI ลบขึ้นไปณจุดที่เป็นตัว W นะครับแล้วเส้นค่าเฉลี่ยก็ตัดขึ้นด้วย นี่ก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับ แล้วการขายหุ้นนะครับถ้าเกิดขายไม่ทัน นะครับที่หน้าจุด สูงสุด ที่เกิดเพราะว่าซื้อมากเกินไป นะครับราคาทะลุกรอบโบลิงเกอร์ไป RSI มากกว่า70แต่ถ้าท่านไม่ได้ขายนะครับ ท่านก็ ต้องขายออกเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยตัด5วันตัด10วันลงมานะครับหรือไม่ก็ ใช้วิธีการ ใช้ไฟโบนัชชีนะครับในการลากจาก จุดสูงสุดมาถึง จุดต่ำสุด ก่อนการเกิดการ rebound นะครับแล้วก็ไปตั้งขาย ที่ 38.2% นะครับ ยกตัวอย่าง แบบนี้ของ TPI ครับถ้าท่านไม่ได้ขายที่จุดข้างบนสูงสุดตรงนี้ ท่านก็มาลากเส้น นะครับมาที่ บริเวณที่มันต่ำที่สุดนะครับในช่วงเวลานั้น นะครับจากจุดยอด ดูนะครับจากจุดยอดตรง นี้ นะครับแล้วก็มาถึงจุดต่ำสุดนี่3วันต่อมาที่ท่านไม่ได้ขาย แล้วมาทำจุดต่ำสุดตรงนี้แล้วก็วัด จากจุดที่สูงสุดมาถึงจุดต่ำสุดนะครับแล้วก็ไปตั้งขายที่ 38.2% ก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นมาหน่อยอีกวันหนึ่งก็จะวิ่งมาถึงเห็นไหมครับ ถึงก็จะขายได้ที่7.40 บาทนะครับแทนที่เราจะขายได้ที่8บาทกว่าๆนะครับ หรือไม่ก็ ดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่ามัน เด้งไม่ถึง 61.8 ไม่สามารถทะลุกลับไปได้เนี่ย แล้ว ราคา ต่ำลงมาทำให้เส้นค่าเฉลี่ย5วัน ตัด10วันลงมาเราก็ต้องขายออกไปนะครับตัดใจขายออกไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแพทเทิร์นที่ต่อหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วดูนะครับ RSI ก็ตัดลงมาแล้วด้วยแบบนี้ MACD ตัดลงมาอีกแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปฝืน นะครับไม่ต้องเสียดายนะครับขายออกไปก่อน นะครับแต่ว่าที่เราศึกษามาหลังจากที่ซื้อไปแล้ว นะครับเราก็ต้องใช้ ถ้า หุ้น เริ่มเข้าสู่เขตที่เราจะขายแล้วนะครับ RSI มากกว่า70เนี่ยเราเตรียมตัวขายแล้วเราก็มาเปิดสัญญาณ60นาทีดู นะครับเพื่อให้ไว กว่าระยะ day นะครับเมื่อ60นาทีตัดลงมา แบบนี้เป็นต้นนะครับ60นาทีตัดลงมาแล้วก็ขายออก ที่บริเวณนี้เลย เพราะว่าถ้าเกิด60นาทีตัด ลงมาแล้วตัดขึ้นไม่ได้ มันก็จะมา confirm ระยะ day นะครับระยะ day ก็จะ 5 วันก็จะตัดเส้นค่าเฉลี่ย5วันก็จะตัด10วันลงมา แต่นั่น ราคาจะตกลงมามากแล้วก็ได้ เพราะงั้น เวลาเราจะขาย นะครับเมื่อ RSI ระยะ day เนี่ยเกินกว่า70แล้วเราก็เปิดสัญญาณ60นาที ดูที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับเมื่อตัดลงมา สิ่งเหล่านี้เป็นทั้งหมดนะครับที่เราควรจะมีไว้นะครับที่ท่านควรจะทราบไว้ นะครับหวังว่า CD ชุดที่2นี้นะครับ แผ่นที่3ที่4เนี่ย จะทำประโยชน์ให้ท่านได้นะครับไม่ทำให้ท่าน สับสนในการลงทุนนะครับแล้วหาระบบ เทรดที่ดีสำหรับตัวท่านได้นะครับ หวังว่า ท่านจะลงทุนได้อย่างปลอดภัยแล้วก็นำ CD ทั้ง4แผ่นนี้ไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ หมั่นทบทวนอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดอยากจะติดต่อผมนะครับก็สามารถติดต่อเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์05นะครับ865 1887นะครับโทรได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะปรึกษาเรื่อง เกี่ยวกับเทคนิคไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับไม่ต้องเกรงใจถ้าศึกษาแล้วไม่เข้าใจนะครับ ไม่ต้องเกรงใจครับโทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับถ้าผมไม่สะดวกผมก็จะบอกเองว่า รบกวนโทรมาใหม่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมสะดวกผมก็จะคุยเลยผมชอบคุยเรื่อง เทคนิคแล้วก็ ชอบคนที่ชอบศึกษานะครับเราก็อาจจะมีโอกาสได้พบกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะ ให้ผมเป็นที่ปรึกษาหรือว่า อยากจะให้ผม ได้รับใช้อะไรหรือว่าช่วยเหลืออะไรก็สามารถติดต่อเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ